แปดนิ้วครับแปดนิ้ว
อ่าต้อง
ผมไปเป็นสามวาเลยนะ
อ่านี่เดี๋ยวได้ ไม่เดี๋ยวต้องใกล้กระสอบทราย ไม่ต้องไม่ต้องเปิดก็คือเขี่ยตรงนี้แล้วก็ใกล้กระสอบทราย
เอาดินมาแล้วก็วางบนดินเลยแค่นั้นเองเพราะตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวท่านมาเปิดให้กว้างนิดนึง
ไม่ใช่ เดี๋ยวต้องเอากระสอบทรายหลวมๆ ยัดใส่ใส่กระสอบหลวมๆแล้วก็ยัดเข้าไปเพื่อเวลานั้นเราได้เยอะเปิดได้
อืม อืม
เราจะคดีไม่ได้ ใช่ครับก็คืออันไหนที่ใครมีสนับสนุนเราก็
กระสอบทรายเราขอจากผู้ประกอบการ
เนี่ยมาทำงานพันกันเนี่ยตรงเนี้ยให้ให้นิวให้ให้ ให้เนี่ย
ไอ้ตรงนู้นไอ้ตรงนู้นอย่าเพิ่งไปเอาตรงนี้ก่อน
นายกไอ้นี้ วางยาวไปเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับวางวางตลอด ยาวตรงไปเลย
อืม อ๋อ
เพื่อให้ถึงถนนที่เห็นอยู่ด้านหน้าเลยครับ
ครับผมอ๋อ
ตอบเดียวก็ได้ครับท่านนายก
แบ่งแบ่งงานก็ได้
ครับ
ก็คือก่อในการก่อก็คือขอให้ได้ครึ่งหน่อยครึ่งกระสอบวันนั้นกรอกไว้น้อยเกิน
อ่า
ยืนดูเลยเห็นป่ะยืนดูลำเลยอ่ะเนี่ยลำเลย ผมรู้สึกว่า
ผมก็ขอขอบคุณเนี่ยท่านนายกอบจ แล้วก็ทางอำเภอเนี่ย น่าจะวางแผนป้องกันเนี่ยประชุมหารือกันเนี่ยน่าจะเป็นเดือนแล้วครับผมก็ดีใจด้วยที่ท่านนายกอบจเนี่ยท่านกำมลวิทย์ทุกกระจ่างเนี่ย ไม่หัวไม่ไม่ทอดทิ้งประชาชนกระทั่งระดับอำเภอเนี่ย ท่านนายกอบจเนี่ยจะเรียกประชุมตลอดครับ ก็คือกำลังหลัก ที่สำคัญผมมองว่าตอนนี้ขึ้นอยู่กับทหารแล้ว เพราะว่าสมัยนี้การทำงานเนี่ยแรงงานเนี่ยจะเอามาก่อกระสอบทรายเนี่ยประชาชนเนี่ยมันมันไม่เพียงพอแล้วอย่างสมัยก่อนยังพอใช้กันได้
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดเกิดสถานการณ์แบบนี้ผมว่ากำลังหลักน่าจะเป็นทหารที่ช่วยได้ครับตอนนี้ส่วนกรณีของตำบลบางโพเหนือเนี่ย ก็คือมีสองหมู่บ้านที่ท่วมก็เป็นเรื่องปกติละริมแม่น้ำอยู่นอกประตูกันกั้นน้ำก็จะท่วมปกติตอนนี้ชาวบ้านก็เก็บของขึ้นที่สูง ครับตอนนี้ทางท้องถิ่นอบต ก็และอบจเนี่ยได้ร่วมกันว่าเราจะทำไงผมหารือคุยกับท่านที่ปรึกษาแล้วก็ท่านรองนายก คุยกันนะครับแล้วก็คุยเลขาท่าน เลขาของท่านนายกก็ได้คุยกันว่าเดี๋ยวผมจะกู้ วัดบางนาเพราะเป็นสถาน
อ่า
เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยก็คือเราก็จะไม่ให้ไม่ให้น้ำมันท่วมก็เลยได้ปรึกษากับท่าน ที่ปรึกษา ตอนนี้ ก็ วันนี้ได้ปรึกษาเรื่องกระสอบ
อ่า
แล้วก็ทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทรายวันนี้มันไม่ทันเพราะว่าหลายที่ ขอไปทางอบจ
ครับ
แต่ส่วนกรณีบางโพเหนือที่วัดบางนาเนี่ยพรุ่งนี้ มาส่งแต่กระสอบนี้ไปเอามาแล้วพรุ่งนี้ก็
ครับ
ต้องขอกำลังทหารอีกหนึ่งวัน
ครับ
เพื่อกั้นออกไว้แต่ยังไม่ได้กั้นเตรียมความพร้อมนะครับก็คือก็ขอขอบคุณ ทางอบจด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ ทางอำเภอก็ทางปลัดอำเภอก็ได้ลงพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็ทางทหารเนี่ยยิ่งทหารเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ
ขาดไม่ได้เลยตอนนี้
ก็คือขาดไม่ได้เลยเนี่ยตอนนี้ผมมองดูว่าผมคุยกันแล้วว่าทหารเนี่ยขาดไม่ได้เลยตอนนี้แต่เพราะกำลังชาวบ้านเนี่ยไม่เพียงพอแล้วก็ผู้นำ
ไม่พอไม่พอ
นะครับส่วน
เมื่อปีห้าสี่ก็ทหารช่วย
นะครับ ครับ
โอเคขอบคุณครับ